Okay, Coconut Man, Moonheads,
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวแฟนคลับแฟนเพจ
and P. You ready?
ครีมมาดามและครีมบิวตี้วันนะคะ วันนี้หนึ่งก็จะมาอัปเดตการทาครีมตอนกลางคืนของครีมบิวตี้วันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ลองใช้ดูก็ค่อนข้างที่จะเลิศอยู่นะคะ อืม โอเค เรามาทาครีมตอนกลางคืนกันเลยดีกว่า ว่าใช้อะไรบ้าง ก็จะมี ถ้าเป็นกลางคืนนะคะ มันก็จะใช้ตัวนี้ มันเป็นเซรั่มไวท์ whitening serum คือจะเป็นตัวที่ช่วยลดพวกจุดด่างดำรอยสิวต่างๆนะคะ ให้ดูจางลงเร็วภายใน สอง อาทิตย์ นะคะ แล้วก็คนที่เป็นสิวอักเสบฝ้ากระเนี่ย คือจางลงเลยนะ อืม ตัวนี้เลิศอยู่ค่ะ ต้องใช้เป็นตัวแรกของตอนกลางคืนนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า หยดนะหยดตัวเซรั่มลงนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นน้ำเจลสีเหลืองๆอ่ะ ทาทั่วบริเวณใบหน้าค่ะ จึ๊บ ทาไปเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ อืม โอเค ทาเท่านี้นะคะ แล้วก็ตามด้วย ครีมโบท็อกค่ะ มือลื่น นี่ค่ะ ใช้ใกล้หมดละ นี่ขนาดแบบว่าเดือนกว่านะคะ ยังไม่หมดสักที ใช้แบบคุ้มมาก จะเป็นเนื้อสีขาว แล้วก็จะมีเม็ดบีดเล็กๆข้างในนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ ทาเป็นตัวที่สอง ทาเข้าไปเลย เนื้อครีมค่อนข้างที่จะเข้มข้นมาก โอเค นะคะ แล้วก็จะซึม ตัวนี้จะเป็นตัวลดสิวได้ดีค่ะ ทาไปอาจจะแบบว่ารู้สึกสากๆเล็กน้อยนะคะ แต่ว่า มันเป็นเม็ดบีที่ช่วยลดพวกนี้ค่ะ ลดพวกสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้เลิศมากๆค่ะ แล้วก็ ตัวที่เราก็ทิ้งไว้สัก นับหนึ่งถึงห้า แล้วก็สามารถทา ตัวถัดไปได้เลย ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวคอลลาเจนนะคะ ซึ่งคอลลาเจนหนึ่งชอบมาก ก็จะกระปุกใหญ่หน่อย มันใช้ใกล้หมดแล้วค่ะ คอลลาเจนหน้าเด้งก็คือคอลลาเจน Baby Face นั่นเองค่ะ ตามไปเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้รูขุมขนกระชับหน้าเด้ง ดูแบบใส อมชมพูแบบละเลื่อมละเลื่อมเลยค่ะ ก็คือตัวนี้ค่ะที่เป็นตัวที่ทำให้หน้าดู เลือดฝาด ไม่ดูแบบขาวซีด จะดูแบบว่า อมชมพู ก็มาทาลงที่คอด้วยนะคะ ตัวคอลลาเจน เมื่อก่อนหนึ่งอะจะเป็นคนที่หน้ากับคอไม่ค่อยเท่ากันหน้าจะขาวกว่าแต่ตอนนี้คือ ใช้ทุกตัวลงคอหมดค่ะ ก็เลยขาวเท่ากันไปหมดละ เหลือแต่มือนี่แหละที่แบบว่ามันเป็นข้อมืออะ ทำยังไงมันก็ไม่หาย แต่แขนนี่ก็ อืม ก็ขาวอยู่นะ อืม ก็ขาวอยู่ค่ะ แต่แบบว่าไม่ได้ขาวโบ๊ะ เกินตัวเท่าไหร่ โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อย สาม สเต็ปง่ายๆค่ะ แต่ว่าถ้าใคร มีตัวไบรท์นะคะ อยากจะหน้าใส หนึ่งแนะนำใช้ตอนเช้า แต่ถ้าใครมีแค่ตัวไบรท์อย่างเดียว สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก็กลางคืนก่อนนอน ถ้าผิวหน้าดีแล้วนะ แต่ถ้าใครที่แบบผิวหน้าแย่อย่างหนึ่งเนาะ ก็ใช้เป็นเซรั่มหน้าขาวดีกว่า ใช้ตอนกลางคืน แล้วก็ตอนเช้าก็ค่อยมาลงตัวนี้ มันจะทำให้ทั้งขาวและใส อมชมพู ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อย นะ เลิศอะ ค่อนข้างเลิศเลยแหละ แล้วก็ทาแป้งปกติแล้วก็นอน
Okay, Coconut Man,
ยังไงก็ขอตัวไป sleeping กันนะคะ
Moonhead, and P.
บ๊ายบาย
You ready? Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second, just